ในการจัดทำแผนต่างๆการจัดสวัสดิการสังคมของจังหวัดเพชรบุรีของเรานะครับ
นะคะ
อ๋อได้ไปเยอะเลยใช่ไหม
จำนวน ใช่เลยค่ะจำนวนทั้งหมดห้าองค์กรนะคะ
อ๋อ ครับผมก็นอกจากในอ่า
การจัดสวัสดิการสังคมขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการจัดสวัสดิการสังคม เสริมสร้างความมั่นคงทางสังคมให้เป็นไปอย่างทั่วถึงเสมอภาคการระดมความคิดเห็นจากองค์กรสวัสดิการสังคมประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เพื่อให้เกิดโครงการนี้จะเป็นประโยชน์และเกิดความร่วมมือต่อกันตลอดไป บัดนี้ค่ะได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขออนุญาตกราบเรียนเชิญ เพื่อให้ได้โครงการที่ขอรับการสนับสนุนจากกองทุนสวัสดิการสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
สังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านประธานองค์กร สาธารณประโยชน์ ว่าทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีบทบาทที่สำคัญนะเกี่ยวกับการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะสร้างเน้นทางด้านการพัฒนาสังคมนะฮะเพื่อให้ทาง ประชาชนนะฮะ มีความสุขเกิดความมั่นคงในชีวิตนะฮะผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านที่ได้เสียสละมาร่วมคนแล้วผมขอเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เวทีระดมความคิดเห็นเพื่อให้ได้โครงการที่เสนอขอรับการสนับสนุนจากสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ทุกประการครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นอย่างสูง
ขอตรงตรงตรงกลางสักนิดหนึ่งอ่า ยกมือเยี่ยมอะไรนะครับเรียกได้ว่า
นะคะ
อ่า
ค่ะก็ถ้าเราได้พี่ๆอพมใช่ไหมคะทำ
ครับอยู่นะครับในรับรับงบประมาณไปถึงหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทโอ้โห
ค่ะใช่ค่ะ
รับเต็มเต็มเลยนะครับพี่ติ๊กครับ
ถูกต้องค่ะก็รับงบประมาณสมทบทุนนะคะจากรัฐบาลด้วยที่ประสบปัญหาด้านความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินนั่นเองนะคะร่วมกันก่อสร้างบ้านซึ่งจำนวนห้าโครงการนี้ก็คือจากโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะคะ
ขอรับไปแล้วเข้มแข็งนะครับเพื่อเราจะของบประมาณตรงนี้นะครับไปเพื่อสนับสนุนของตำบลของเรานะครับเลยนะครับ เพื่อเป็นการแสดงความเข้มแข็งนะครับในการขอรับงบประมาณกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมของเรา